สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกท <t fuck> ุกท <enders> ่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาตรวจเช็คเครื่องของบาเทอร์นะครับผมเป็น DCPT 3 1 0นะครับจะเป็นแท้งแท้จากโรงงานนะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับผมหัวพิมพ์ปริ้นไม่ออกนะครับผมก็คือหัวพิมพ์มีปัญหานะครับวันนี้นะครับผมผมจะมาสอนนะครับผมวิธีรากหัวพิมพ์เบื้องต้นนะครับโดยการกดเข้าไปรากหัวพิมพ์ในตัว maintenance mode หรือตัวเซฟ mode ของเครื่องปิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าการกดเข้าไปในตัวเซฟ mode ของเครื่องปิ้นเนี้ย กดยังไงนะครับผมก่อนชมคลิปยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมคือตัวเครื่องนะครับผมของบาร t เทอร์นะไม่ว่าจะเป็นทีสามหนึ่งศูนย์ทีห้าร้อย wt ห้าหนึ่งศูนย์พวกนี้จะใช้งานคล้ายๆกันนะครับผมก็คือถ้าเรานะครับผมสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องแล้วนะครับผมโดยการเข้าไปเนะครับเมนูใช่ไหมครับเข้าไปตรงมาทันที้วกดโอเคนะกดเลือกลักษณแล้วเรามาคีนแบบเนี้ย คือเราสั่งล้างหัวพิมแบบนี้แล้วมันไม่ออกใช่ไหมครับผมมันมีอีกหนึ่งวิธีก็คือเราจะเข้าไปล้างหัวพิมพ์ในตัวหน้าแม n ท e น a น c ตโหมดหรือหน้าเซฟโหมดของตัวเครื่องนะครับปกติเนี่ยลูกค้าหรือยูเซอร์ที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยจะจะไม่ค่อยรู้นะครับส่วนมากจะเป็นช่างนะครับที่ที่อาจ,จะเข้าไปล้างหัวพิมพ์ในหน้านี้นะครับผมเบื้องต้นนะครับวิธีจะเข้าไปหน้าแม่ทันเน็ตโหมดนะครับผมเราไม่ต้องปิดเครื่องนะครับผมแต่เราถอดปลั๊กออกเลยให้เครื่องดับนะครับผม นี่นะครับพอเราถอดปลั๊กออกเครื่องจะดับนะครับผมจากนั้นนะฮะผมให้เรานะครับกดปุ่มนะครับโมโนนะครับผมปุ่มนี้นะค้างไว้นะครับแล้วเสียบปลั๊กนะครับผมจากนั้นรอให้เครื่องขึ้นตรงคําว่าแม n ทน c e แบบนี้เห็นไหมครับผมแล้วเราก็ปล่อยนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่ครับ พอเครื่องขึ้นหน้ามาเท่านั้นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราจะกดเข้าไปล้างหัวพิมพ์นะครับผมให้เรากดนะครับผมเจ็ดนะครับผมหกหกนะครับผมโดยกดปุ่มนี้นะครับผมลูกศรบวกขึ้นไปนะแต่ถ้าใครมีปุ่มตัวเลขนะครับให้กดเจ็ดหกหกเลยนะครับผมแต่ตัวนี้มันไม่มีตัวเลขมันจะมีแค่ลูกศรขึ้นนะครับผมจะกดนะครับผมเป็นเจ็ดนะครับผมดูนะครับผมตัวเลขเจ็ดนะครับแล้วก็โอเคนะครับผมแล้วก็หกนะครับผมโอเคนะครับผม แล้วก็หกอีกทีนึงนะครับผมโอเคนะครับผมจากนั้นกดปุ่มนะครับผมปุ่มเนี่ฮะโมโนนะครับผมเครื่องจะทําการล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงหรือแบบพิเศษนะครับผมนี่ฮะอาจจะใช้เวลานานนะครับประมาณห้านาทีนะครับผม เพื่อที่เครื่องจะทําการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับผมถ้าเราล้างขั้นตอนแบบนี้แล้วนะครับยังไม่ออกนะครับผมแนะนําให้ยกหาช่างนะครับผมเพราะว่าถ้าจะให้มาแกะเครื่องเองเนี่ยก็อาจจะลําบากแต่ถ้าใครอยากแกะเครื่องเองไปดูในคลิปในช่องของผมได้นะครับผมมีสอนแกะนะคะผมอันนี้ก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวเครื่องล้างหัวพิมเสร็จเดี๋ยวเรามาทําการเทสอีกรอบนึงนะครับว่าหัวพิมมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม จากนั้นนะครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ทําการเทสหัวพิมพ์นะครับได้เลยนะครับผ่านหน้านี้นะครับโดยการกดนะครับ0ูนย์นะครับศูนย์เก้าก็คือถ้าเครื่องของใครมีตัวเลขนะครับก็กด0ูนย์กับเก้าเลยแต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็กดบวกไปนะครับผมศูนย์เห็นไหมครับแล้วก็โอเคนะครับผมแล้วกดไปเก้านะครับผมเก้าเห็นไหมครับผมแล้วก็โอเคนะครับแล้วกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเครื่องจะทาการเทสออกมานะครับผมเมื่อกี้เรากด09เท่าทีฮะเราไม่ต้องกดปุ่นอะปุ่มนะครับผมเดี๋ยวเครื่องมันเทสออกมาเองนะฮะอ่าครับผมตอนนี้เครื่องนะครับก็สีออกมา100%นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเห็นไหมออกมา100%เลยนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการล้างหัวพิมพ์นะครับเทสอีกทีหนึ่งนะครับโดยการกดปุ่ม09คือการเทสหัวพิมพ์นะ นี่นะครับผมศูนย์นะโอเคแล้วก็กดเก้านะครับโอเคนะครับผมนี่แล้วจากนั้นก็รอนะครับเครื่องจะทําการปรินเทสออกมานะครับผม เห็นไหมครับผมหัวพิมพ์ก็ออกมา100%นะครับพร้อมใช้งานเนาะหลังจากนั้นนะครับผมเราจะกดออกไปหน้าปกตินะครับผมแล้วก็กดปุ่ม99นะครับผม9สองตัวนะฮะเครื่องก็จะกลับออกไปหน้าปกติคือหน้าพร้อมใช้งานนะดูนะครับผม9นะครับโอเคแล้วก็ก้าอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมจากนั้นเครื่องก็จะ กลับออกไปหน้าปกตินะครับเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีล้างกระพิมพแบบง่ายๆนะครับโดยที่ใครๆก็สามารถทําเองได้นะครับผมสําหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปเนาะขอบคุณมากๆนะครับผมสําหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ